สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Oris Aquis GMT Whale Shark Limited Edition กันนะครับ แต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ยฝากเพื่อนๆกด subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เจ้าตัว Oris เรือนนี้ก็ถือว่าเป็นเรือนพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นเรือนที่จะมีการเปิดตัวจริงๆเนี่ยก็คือวันแล้วก็เวลาเดียวกับที่รีวิวเนี่ยจะ on เลยนะฮะ ก็คือ 2 ทุ่มในวันที่ 16 นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารีวิวตัวนี้นะฮะก็น่าจะเป็นรีวิวจากการใช้งานจริงเนี่ยเป็นตัวแรกๆในโลกเลยก็ว่าได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณทาง Oris นะครับที่มีการส่งเรือนนี้มาให้ผมลองใช้งานนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าจะเอาไปใส่ใช้งานจริงนะฮะ จะเอาไปรีวิวอะไรเนี่ยทำได้เต็มที่เลยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของรีวิวนี้นั่นเองนะฮะ คือเดิมทีเนี่ย Oris Aquis เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาดำน้ำที่มีเอกลักษณ์มากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการออกตัว Limited เนี่ยมาบ่อยมากๆนะฮะ คือที่ผ่านๆมาเราก็อาจจะเคยเห็นตัวที่มันเป็นสีเขียวนะฮะ แล้วก็ตัวที่แบบดีไซน์มันเท่ๆมากมายเลยนะครับ โดยในตัวเนี้ยเขาก็มาในคอนเซปต์ของ Whale Shark Limited Edition นะครับ ที่มีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวฉลามวาฬนั่นเองนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราแวะมาดูกล่องกันนิดนึงนะฮะ โดยที่ตัวกล่องเนี่ยมันก็จะมีคู่มือนะครับที่มีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวนาฬิกานะ แล้วก็มีการพูดถึงตัว Whale Shark เนี่ยโดยละเอียดด้วยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยลองไปอ่านเล่นกันดูได้นะฮะ ก็ถือว่าน่าสนใจดี ส่วนกล่องด้านในเนี่ยก็เป็นกล่องมาตรฐานของทาง Oris นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีเขียนไว้ว่าเป็น Whale Shark Limited Edition ด้วยนะฮะทำมาแค่ 2016 เรือนเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือนหนึ่งใน 2016 นั่นเองนะฮะ สาเหตุที่เขาเลือกเอาตัวฉลามวาฬเนี่ยมาเป็นคอนเซปต์ในการออกแบบนะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าฉลามวาฬเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่สื่อถึงการเดินทางใต้มหาสมุทรนะฮะ แล้วก็เป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่นะ เพราะว่าฉลามวาฬเนี่ยถือว่าเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับนาฬิกาหลาย ๆ แบรนด์นะฮะที่แบบมีอะไรที่มันเกี่ยวกับทะเลเนี่ยก็จะมีการหยิบเอาฉลามวาฬนี่แหละไปดีไซน์นะฮะเราก็จะเคยเห็นมาแล้วในอดีตบ้างนะครับโดยที่ในปี 2016 ที่ผ่านมานะฮะทาง IUCN ที่แบบเหมือนเป็นองค์กรระหว่างประเทศในการอนุรักษ์ธรรมชาตินะฮะเขาก็ได้มีการแบบออกมาพูดถึงว่าเราจะต้องเริ่มจริงจังกับการอนุรักษ์ฉลามวาฬแล้วนะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบเริ่มใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะฮะดังนั้นเรือนนี้มันก็เลยเอาปีนั่นแหละ 2016 อ่ะมาทำเป็น limited นะฮะ 2016 เรือนนั่นเองนะครับซึ่งมาเริ่มดูที่ตัวนาฬิกากันเลยนะฮะจุดเด่นแรกๆเลยนะที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องแบบเตะตามากๆนะฮะก็คือตัวหน้าปัดนี่แหละเพราะว่าหน้าปัดของเรือนนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามันจะมี texture ที่แบบมันเหมือนผิวหนังของสัตว์อะไรบางอย่างนะครับซึ่งตัวนี้มันก็คือผิวหนังของฉลามนั่นเองนะฮะคือบางคนถ้าเกิดไม่ได้สังเกตดีๆนะฮะมองจากระยะไกลๆนะฮะจะรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นผิวด้านๆทั่วไปนะหรือว่ามี texture ที่แบบไม่ได้มี detail อะไรมากนะเป็นแค่ตุ่มๆทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะเราจะเห็นเลยนะว่ามันเป็นผิวหนังที่มี detail แบบ pattern ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับมันจะมาเป็นเกล็ดตุ่มๆแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็น detail หนึ่งนะที่ทำให้หน้าปัดเนี่ยดูมีลูกเล่นมากๆนะครับแล้วก็เป็นการบ่งบอกถึงคอนเซปต์ Whale Shark หรือว่าฉลามวาฬได้เป็นอย่างดีเลยนะครับส่วนตัว detail หน้าปัดอื่นๆนะครับตัว marker ทั้งหลายเนี่ยก็มีรูมาให้ด้วยนะฮะเป็น Super Luminova นะครับสามารถเรืองแสงในที่มืดได้ดีมากๆนะฮะเวลาเข้าที่มืดเนี่ยสว่างวาบขึ้นมาแบบอลังการอยู่ละเพราะว่ารุ่นนี้จริงๆมันเป็นนาฬิกาดำน้ำจริงจังนะครับ lume มันก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ละแล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆนะครับเรือนนี้มันจะมีเข็มมาให้หลักๆเนี่ย3เข็มใหญ่ๆนะฮะ ซึ่งเข็มที่เราเห็นเนี่ยที่มันเป็นปลายสีส้มเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเข็มที่เอาไว้ใช้ฟังก์ชัน GMT นะครับแล้วก็รอบๆเข็มเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีตัวเลขนะฮะ1 2 3เนี่ยวนไปถึงเลข 23 นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นตัวเลขที่เอาไว้บอก time zone ประเทศอื่นๆ ใช้คู่กับตัวเข็ม GMT นั่นเองนะฮะส่วนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีหลักๆเนี่ยก็เป็น 2 เข็มใหญ่ๆแบบนี้นะครับที่มีรูมอันใหญ่ๆอยู่ โดยที่กระจกเนี่ยก็เป็น sapphire crystal ด้วยนะครับแล้วก็มีความแบบโค้งนิดนึงนะฮะไม่ถึงขั้นโดมจัดๆเหมือนนาฬิกาวินเทจนะครับแล้วก็การตัดแสงสะท้อนเนี่ยถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะเวลาเข้าที่ร่มเนี่ยหลายๆมุมก็จะเห็นค่อนข้างจะเคลียร์นะฮะซึ่งอันนี้ดีมากนะเพราะว่า detail หน้าปัดเนี่ยมันเยอะมากถ้าเกิดกระจกเนี่ยมันสะท้อนฝ้ามาเยอะเนี่ยมันอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่เนี่ยถือว่าเห็นรายละเอียดของ texture ผิวหนังอะไรเงี้ยได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับส่วนการตั้งค่าการใช้งานเรือนเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะง่ายนะฮะก็คือใช้แค่ crown อันเดียวนี่เลยนะครับโดยที่ crown เนี่ยเป็น screw down crown ด้วยนะฮะเราสามารถหมุนออกมาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอหมุนออกมาจนสุดปั๊บเนี่ยหมุนขึ้นไปนะฮะมันก็จะเป็นการขึ้นลานด้วยมือนะครับการขึ้นลานด้วยมือเนี่ยแบบค่อนข้างจะ soft นะฮะเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแก๊กๆอะไรชัดเจนเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามันจะมีความตึงๆหนืดๆนิดนึงอ่ะอันนี้ก็ดูแบบผู้ดีนิดนึงนะครับแล้วหมุนขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการปรับเข็ม GMT ตรงนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นการหมุนลงเนี่ยมันจะเป็นการปรับตัวช่องวันที่ตรงนี้ อันนี้ก็ถือว่าตำแหน่งเดียวเนี่ยปรับได้ 2 ฟังก์ชันเลยนะฮะแล้วก็ดึงมาอีกทีนึงเนี่ยก็เป็นการปรับเวลานะฮะซึ่งการปรับเวลาเนี่ยตัวเข็ม GMT เนี่ยมันก็จะหมุนตามไปด้วยเรื่อยๆได้แบบนี้ด้วยนะฮะ โดยที่การตั้งค่า GMT เนี่ยจริงๆถือว่าใช้ง่ายมากเลยนะฮะ สมมุติละกันนะฮะว่าตอนนี้เราอยากจะตั้งค่าเข็ม GMT เนี่ยเป็นการดูเวลาประเทศญี่ปุ่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ที่ประเทศไทยนะฮะเราตั้งไว้ว่าเป็นประมาณสัก 10 โมงตรงนะฮะ เวลาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเร็วกว่าประเทศไทย 2 ชั่วโมงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไทยเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 10 โมงใช่ไหมครับ เราก็หมุนเข็ม GMT เนี่ยให้มันไปตกอยู่ที่เลขประมาณ 12 นะฮะแบบนี้ ตอนนี้เข็ม GMT สีส้มเนี่ยมันก็ไปอยู่ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาแล้วนะฮะ ก็คือเป็นเวลาของญี่ปุ่นแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งพอเวลามันผ่านไปนะฮะ ถ้าเกิดเราจะดูเวลาในประเทศไทยนะฮะ เราก็ดูที่เข็มหลักนี่แหละว่ามันอยู่ที่เลขอะไรนะฮะ แต่ถ้าเกิดอยากจะดูเวลาประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็แค่เหลือบตาลงมา มองว่าเข็มสีส้มเนี่ยมันชี้ที่เลขอะไรนะฮะ อันนั้นก็คือเวลาในหน่วยชั่วโมงของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดจะปรับเป็นประเทศอื่นเนี่ยก็หมุนตาม time zone เลยนะฮะ บวกเท่าไหร่ลบเท่าไหร่เนี่ยอาจจะต้องไป search Google กันมาก่อนนะครับ แล้วก็ปรับทีเดียวเลย หลังจากนั้นก็อ่านได้ยาวๆนะครับ ส่วนตัวขอบ bezel เนี่ยก็เป็นขอบ bezel แบบ two-tone ด้วยนะฮะ คือถ้าเกิดมองผ่านๆมองไกลๆนะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำนะครับว่ามันมี 2 สีนะ คือด้านบนเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับ เป็นเซรามิกแบบเงาแวบเลยนะฮะ ดูสวยงามมากๆ แต่สีมันจะแบบไม่ได้เด่นกันมากอ่ะ คือมันจะเป็นน้ำเงินที่ตุ่นมากๆนะฮะ ตุ่นจนแบบเกือบๆจะดำแล้วนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ดูแบบโอเคดีนะครับ มันไม่ได้สดใสอะไรขนาดนั้นนะจะเรียกว่าเป็นคู่สี dark แบทแมนก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นแบบแบทแมนที่สีมันมีความคุมโทน มีความสุขุมมากกว่าแบทแมนทั่วไปนะฮะ แต่ไอตัวขอบ bezel ตรงนี้แหละที่แบบมันแอบขัดใจผมนิดนึงนะฮะ คือสาเหตุหนึ่งเพราะว่าด้านในอ่ะจริงๆมันมีขอบ GMT อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นด้านนอกเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเขาให้มาเป็นขอบที่เอาไว้จับเวลาในการดำน้ำเนี่ยเอาจริงๆน่าจะดีกว่านะ คือแบบไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเลข 2 เลข 4 อะไรแบบนี้มานะฮะ เป็นเลขหลักนาทีอะที่แบบมันจะมีเลข 5 10 15 เป็นหน่วยนาทีนะฮะ เพื่อให้คนที่จะใช้เรือนี้ในการดำน้ำเนี่ยสามารถหมุนขอบเนี่ยเพื่อจับเวลาในการอยู่ใต้น้ำได้นะครับ แต่พอเรือนี้เขาให้ขอบแบบ GMT มาเนี่ยมันก็แอบจะดูซ้ำซ้อนกับขอบด้านในนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดมองอีกมุมนึงนะฮะมันก็อาจจะถือว่า เหมาะสมกับรุ่นนี้ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆ รุ่นนี้มันก็เป็น Aquis GMT อ่ะ คือชื่อมันก็บอกนะว่ามันเป็นรุ่นที่เน้นระบบ GMT นะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอเขาใส่ขอบนอกเนี่ยที่มันเป็น GMT มาให้ด้วยนะฮะ เสริมกับขอบในเนี่ยทำให้เราสามารถอ่านค่าเวลาของประเทศที่ 3 ได้ด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ตอนนี้ผมตั้งด้านในเนี่ยที่มันเป็นเข็มส้มเนี่ยเป็นเวลาของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ สมมุติผมอยากจะอ่านเวลาของประเทศแบบฝรั่งเศสละกันเอาเป็นปารีสนะฮะ ซึ่งปารีสเนี่ยโดยปกติแล้วนะช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมงนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราจะตั้งค่าขอบเนี่ยเราก็ต้องอ้างอิงกับเข็มส้มนะฮะ ซึ่งตอนนี้เข็มส้มมันคือญี่ปุ่นนะ มันไม่ใช่ประเทศไทยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเทียบปารีสกับญี่ปุ่นก่อน ซึ่งปารีสเนี่ยเป็น GMT บวก1นะฮะ ญี่ปุ่นเนี่ย GMT บวก9ดังนั้นเนี่ยเวลามันจะต่างกัน 8 ชั่วโมงนะฮะ เราก็ต้องหมุนขอบด้านนอกนะฮะ ให้มันชดเชย 8 ชั่วโมงไป ซึ่งเราก็หมุนย้อนมาทางนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็หมุนชดเชยมา 8 ชั่วโมงที่มันเป็นส่วนต่างระหว่างปารีสกับญี่ปุ่นแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเริ่มอ่านค่าเวลาของปารีสได้แล้ว สมมุติว่าตอนนี้ที่ไทยนะฮะ มัน 10 โมงกับ 5 นาทีใช่ไหมครับ เราก็มาดูเลยว่าญี่ปุ่นเป็น 12 นาฬิกากับ 5 นาทีนะฮะ ส่วนปารีสเนี่ยก็ดูเลยฮะว่าเข็มส้มเนี่ยมันชี้ที่ขอบ bezel ด้านนอกเลขอะไร ซึ่งตอนนี้ที่ปารีสก็เป็นเวลา 4 นาฬิกากับ 5 นาทีนั่นเองนะฮะ ก็คือต่างกับไทย 6 ชั่วโมงตามที่เราบอกไปเมื่อกี้นี่แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นการอ่านค่าเวลา time zone ที่ 3 นะฮะ คือในความเป็นจริงถ้าพูดกันตามตรงนะฮะ ฟังก์ชัน GMT เนี่ยมันอาจจะได้ใช้มากกว่าฟังก์ชันในการหมุนจับเวลาดำน้ำแน่ๆนะครับ แต่ผมก็แค่ขัดใจนิดเดียวอ่ะ เพราะว่าเอาจริงๆฟังก์ชัน GMT เนี่ย2 time zone ผมก็ถือว่าค่อนข้างจะเพียงพอแล้วนะครับ คือผมก็ใช้แค่ด้านในนี่แหละนะฮะ ส่วนขอบด้านนอกเนี่ยเผื่อจะแบบเอาไว้จับเวลาต้มมาม่าจับเวลาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีประโยชน์กว่านิดหน่อยนะครับ อันเนี้ยก็แล้วแต่ความชอบกันไปเลยนะฮะ ส่วนฝาหลังของเรือนนี้มีรูปฉลามวาฬแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเท่ดีนะฮะตามคอนเซ็ปต์ของเขาเลย ส่วนตัวเครื่องเนี่ยสำรองพลังงานได้ 42 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ 300 เมตรนะฮะ คือสเปคเนี่ยแบบดำน้ำลึกสบายๆอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ของ Aquis นะฮะ ส่วนขนาดตัวเรือนของเรือนนี้นะครับ ถ้าเกิดเอาแบบไม่รวม crown guard นะฮะ อยู่ที่ประมาณ 43 มิลแบบเป๊ะๆเลยนะฮะ ความหนาเนี่ยอาจจะหนานิดนึงนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันเยอะมาก 13.2 มิล ส่วน lug to lug เนี่ยประมาณ 49.5 มิลนะครับ คือขนาด case size ของ Oris Aquis เนี่ยมันจะมีความพิเศษนิดนึงนะฮะ ก็คือมันอาจจะดูใหญ่นะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ คือพอใส่ปั๊บเนี่ยมันโอเคกว่าที่คิดมากๆนะฮะ ตอนแรกอ่ะที่ผมจะลองซื้อ Aquis เรือนแรกนะครับ ตอนแรกผมจะเอา 41 มิลอยู่แล้วนะ ไปลองทาบในช็อปมานะฮะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย 41 มิลมันก็ค่อนข้างจะเข้ากับข้อมือเราดีนะฮะ แต่พอขอลอง 43 มิลเนี่ยมาทาบดูอ่ะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคกว่าเยอะเลยอ่ะ มันให้ความรู้สึกที่แบบเต็มไม้เต็มมือแล้วก็รู้สึกแบบตันตันดูแน่นๆใส่สนุกกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า Oris Aquis เนี่ยเป็นนาฬิกาไซส์ที่แบบมันใหญ่นะ แต่มันใส่สบายมากๆนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยผมแนะนำให้ไปลองของจริงเลยนะฮะ อย่าเพิ่งดูแต่รูปนะครับ เพราะว่าดูจากในกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูใหญ่ๆหน่อยอะแต่พอใส่จริงปั๊บอะมันโอเคมากๆนะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าทรงของเคสเขาด้วยแหละ ที่มันใหญ่เนี่ยมันใหญ่ตรงที่หน้าปัดใช่ไหมฮะ แต่พอแบบเลยหน้าปัดมาแล้วเนี่ย มันก็มี lug แค่แบบนิดเดียวเองอะและ lug เขาก็ไม่ได้ยื่นออกมาจากตัวเรือนเยอะนะฮะ ซึ่งตรงนี้แหละทำให้เวลามันสวมใส่เนี่ยมันจะดูแน่นๆด้วยหน้าปัดจริงๆอะไม่ได้ดูตันดูเทอะทะจาก lug ใหญ่ๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยของดีไซน์ทรงของเขานะฮะ ส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็น Integrate Bracelet แบบนี้มาเลยนะครับ แล้วก็มีการขัดเงาที่ข้อด้านนอกมานะฮะ ข้อกลางก็เป็นขัดด้านนะครับ ถือว่าเป็นสายที่แบบเล่นแสงดีมากนะ คือแบบมองแต่สายเนี่ยนึกว่าเป็นนาฬิกา Dress Watch ซ้ำนะฮะ ไม่คิดว่าจะอยู่ใน Sport Watch เลยนะครับ แล้วก็ตัว Buckle เนี่ยมีส่วนปรับระดับมาให้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูเลยนะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะฮะ ก็ผมตัดสายไปเกือบหมดเลยนะฮะ จะเหลือแค่ข้อเล็กข้อนี้ที่แบบยังเก็บไว้อยู่นะครับ ส่วนข้อใหญ่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ตัดทิ้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ micro adjust เนี่ยใช้รูสุดท้ายด้วยนะครับ จากทั้งหมด 3 รู หมายความว่าคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมเนี่ยประมาณสัก 13.5 เซนเนี่ยอาจจะเริ่มแบบเสี่ยงๆที่จะใส่ไม่ได้ละนะครับ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดข้อมือเล็กกว่า 13.5 เซนนะผมแนะนำว่าไป Aquis รุ่นประมาณสัก 41 มิลหรือว่าเล็กกว่านั้นจะดีกว่านะครับ ซึ่งจากการที่ผมใช้งานเรือนนี้มานะฮะแบบใช้งานจริงๆนะครับประมาณเกือบๆ2อาทิตย์เลยนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่แบบใส่ได้ค่อนข้างจะหลายสถานการณ์นะ คือผมก็มีใส่ไปทำงานบ้างนะฮะ หรือว่าใส่ไปเที่ยวชิลๆอะไรเงี้ย มันก็ใส่เรือนนี้ได้นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่อาจจะต้องบอกก่อนนะ ก็คือสำหรับคนข้อมือเล็กนะ เรือนนี้มันจะมีความถ่วงนิดนึงนะฮะ คือจากเคสที่มันตันๆแบบนี้นะ แล้วก็กลไก GMT ฟังก์ชันเยอะแยะ สายก็แบบมาตันๆแน่น ๆ แบบนี้นะฮะ ใส่ไปนิดนึงอ่ะเย็นๆเราจะเริ่มรู้สึกละว่ามันมีน้ำหนักทิ้งอยู่ในข้อมือเรานะฮะแต่ก็ตามภาษาคนข้อมือเล็กแหละนะครับคนที่ข้อมือใหญ่กว่านี้ก็อาจจะไม่รู้สึกว่ามันหนักหรือว่าถ่วงอะไรมากเท่าผมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือพวกสายเงาด้านข้างเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้แบบเกิดรอยได้ง่ายกว่าพวกข้อเงาตรงกลางนะฮะเวลาแบบเจอกระแทกนู่นกระแทกนี้นิดนึงเนี่ยสักพักหนึ่งอ่ะขนแมวจะมาละแถวๆเนี้ยนะครับอันเนี้ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่จะต้องระวังไว้นะฮะแล้วก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคู่สีแบบนี้นะครับผมอยากจะได้สายยางสีดำมากๆนะฮะเอามาจับเปลี่ยนกับตัวนี้นะทำให้เรือนนี้มันดูมีการตัดกันของสายแล้วก็ของตัวหน้าปัดมากกว่านี้นะผมว่ามันจะดูแบบโอเคขึ้นมากๆเลยอะโดยรวมแล้วเนี่ยเรือนนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่กำลังเบื่อนาฬิกาดำน้ำที่แบบหน้าตาเดิมๆนะฮะในตลาดมีแบบเยอะแยะเหมือนกันไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรือนนะที่หน้าตาดูมีเอกลักษณ์มากๆนะฮะแล้วก็แบบมีกลิ่นอายความเป็นตัวของตัวเองสุดๆเลยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะได้นาฬิกา GMT นะที่มี detail แบบเท่ๆนะฮะมีกลิ่นอายของความดำน้ำผสมผสานอยู่ด้วยนะเหมือนเป็นนาฬิกาแบบ 2 in 1 อะไรอย่างเงี้ยเรือนนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยเหมือนกันนะฮะแล้วก็เรือนนี้มันเป็นคู่สีแบบแบทแมนด้วยแหละหลายๆคนก็จะชอบคู่สีแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ลองมาดูตัวนี้กันได้นะฮะส่วนราคาเนี่ยเปิดตัวมาที่ 115,900 บาทนะครับแล้วก็น่าจะเริ่มสั่งซื้อได้เนี่ยหลังจากที่คลิปนี้ on พอดีเลยนะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ